ทำยังไงครับที่เราจะใช้ AI ฟรีในการสร้างภาพตัวละครที่มีหน้าตาคล้ายกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าขั้นตอนแบบละเอียดเลยนะครับ พร้อมทั้งมี template โครงสร้างในการที่เราจะสร้างเนื้อหาอะไรก็ได้ที่พี่น้องเนี่ยสามารถหยิบเอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะเรียกได้ว่าสะดวกมากๆในการที่พี่น้องจะต้องไม่ต้องมานั่งคิดเองว่าจะวางแผนอย่างไร เดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับ ทักมาคุยกับผมได้ที่ Line @เสีย YouTube อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมอบอีบุ๊กให้ฟรีเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี template ให้นั่นเองนะในอีบุ๊กนอกจากมี template แล้วก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ เสียงเอฟเฟกต์แนว3ช่าแล้วก็จะมีลิงก์นะครับผมคลิปสอนที่ผมรวบรวมจากในช่องของผมเอาไปให้พี่น้องได้ดูด้วยนั่นเองนะโอเคนะครับผมเอาเริ่มต้นเลยนะครับผมการที่เราจะทำตัวละครให้มีหน้าตาคล้ายกันนะมันก็มีอยู่2ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับขั้นตอนแรกก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องกำหนดลักษณะของตัวละครให้ชัดเจนนะเรียกได้ว่าชัดตั้งแต่ชื่อเลยกำหนดไปเลยว่าชื่อตัวละครว่าชื่ออะไรนะเพราะว่ามันจะทำให้ AI เข้าใจได้เลยว่าชื่อนี้เนี่ยจะต้องมีลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะต้องกำหนดถึงเรื่องของการร่างกายก่อน ร่างกายเช่นว่ามีหน้าตาแบบไหนนะแล้วก็ผมเป็นอย่างไร แล้วก็รูปร่างเป็นอย่างไรนั่นเองเราจะต้องกำหนดลงไปด้วยนะอาจจะเป็นคนไทยคนยุโรปหรืออะไรเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ต้องบอกเข้าไปนะแล้วก็จะต้องพูดถึงการแต่งตัวด้วยนะครับว่าจะมีรูปแบบการแต่งตัวอย่างไรเช่นจะเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดชุดแสกกระโปรงอะไรต้องระบุถึงขั้นว่าเป็นสีอะไรเลยนะครับพี่น้องยิ่งพี่น้องระบุแบบชัดเจนแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสที่ตัวละครจะมีหน้าตาคล้ายกันนะแล้วก็อันที่2ครับผมเดี๋ยวผมพูดภาพรวมก่อนนะพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวผมจะมีขั้นตอนแบบละเอียดเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเมื่อเรากำหนดลักษณะตัวละครแล้วนะครับเราก็เอาลักษณะที่ได้มาทั้งหมดยัดใส่ลงไปในคำสั่งในการสร้างภาพนะครับในทุกคำสั่งเลยนะซึ่งผมก็จะมีเทคนิคของผมเองที่จะเป็นการยัดใส่คำสั่งสร้างภาพแบบอัตโนมัติเราจะได้ไม่ต้องมานั่ง copy paste copy paste ให้มันเสียเวลานะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมข้อแรกก่อนนะว่ากำหนดลักษณะตัวละครให้ชัดเจนนะครับผมนะอันนี้เนี่ยพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะพิมพ์อย่างไรดีนะเดี๋ยวผมก็จะใช้เจ้าตัว Google Translate นั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อตัวละครนะครับก็เป็นชื่อว่าจ๋าละกันนะแล้วก็จ๋าคนนี้นะครับผมก็จะเป็นผู้หญิงวัยรุ่นไทยหุ่นจ้ำม่ำผมสั้น นะใส่แว่นสายตา อันนี้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูแบบสดๆเลยนะครับพี่น้อง เอ้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยครับจะจัดการตัวละครอย่างไรนั่นเอง นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเจ้าตัวมือถือขึ้นมาก่อนนะครับปึ๊บนี่ นะแวบ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ไปที่แอปนะ Google Translate เลย แอปนี้อยู่ไซวะเนี่ย โอเคครับแปลภาษาตรงนี้นั่นเองนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับพี่น้องอย่าลืมนะให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นไทยเป็นอังกฤษนะ เพราะเราจะพิมพ์ภาษาไทยลงไปนั่นเอง นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวางเจ้าตัวนี้นะครับผมนี่มาแล้วนะ ก็คือผู้หญิงวัยรุ่นไทยหุ่นจ้ำม่ำเห็นไหมพี่น้องต้องบอกละเอียดนะว่าเป็นผู้หญิงวัยรุ่นแล้วก็ไทยด้วย หุ่นเป็นอย่างไร ผมสั้นผมยาวนะถ้าพี่น้องจะระบุถึงสีผมก็ได้นะ ใส่แว่นสายตาใส่เสื้อยืดสีอะไรสีส้มกางเกงยีนสีน้ำเงินรองเท้าผ้าใบสีขาว เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ทำการอันนี้ไว้ก่อนนะ อาจจะ Copy เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่ง Copy ให้เตรียมตรงนี้ไว้ก่อนนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเมื่อเราได้ตัวละครออกมาแล้วนะโอเคขั้นตอนต่อมานะครับผมเมื่อได้ตัวละครแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือว่าให้เรานะครับ ทำการ คัดลอกคำสั่งที่ผมเตรียมอันนี้ไว้ให้เลยนะซึ่งพี่น้องเนี่ยใช้คำสั่งอันนี้ของผม นะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้สร้างเรื่องเล่าตรงนี้เห็นไหมตัวหนังสือสีแดงเนี่ยคือแก้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเราจะเอาเรื่องเล่าสยองขวัญ จะไปสร้างนิทานเด็กจะไปสร้างอะไรอ่ะ นิทานคุณธรรมหรือจะไปสร้างอะไรที่เป็นเนื้อเรื่องในการทำคลิปพี่น้องก็ระบุเองได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะก็คือตัวละครหลักเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตมี1ตัวพอนะซึ่งพี่น้องจะมีกี่ตัวก็ได้เอาที่สะดวกเลย ถ้าสมมุติว่ามี3ตัวนะ พี่น้องก็จะต้องกำหนดชื่อแล้วก็ไปเอารายละเอียดตรงนี้เห็นไหมครับ รายละเอียดตรงนี้เนี่ยก็คือเอามาจาก Google Translate เมื่อกี้นี้นั่นแหละยัดใส่ลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม ถ้ามี3ตัวก็ต้องทำ3รอบนะครับตรงนี้นะ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็บอกไปด้วยนะครับว่าคลิปของเรานะครับผมมีความยาวประมาณกี่นาที นะแล้วก็สุดท้ายข้อที่3ก็สำคัญนะเพราะว่าเราก็จะให้ทางระบบนี่นั่นแหละ นะทำการเขียนเนื้อเรื่องออกมานะอย่าลืมนะตัวนี้ให้เขียนมาทีละบรรทัดนะ แล้วก็พอหมายเลขกำกับก็เพราะว่าเวลาที่เราจะสั่งทำงานต่อไปเนี่ย ถ้ามันเป็นทีละบรรทัดเนี่ยมันก็จะทำงานทำให้เราเนี่ยทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับตรงนี้ ผมก็ได้ทำการคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้นะนี่ ตรงนี้นะครับของผมเองนะ คัดลอกมาเลยบึ๊บนี่ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปที่ AI ของเราเหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้ก็เอาที่สะดวกเลยนะครับพี่น้อง จะใช้ ChatGPT จะใช้ DeepSeek จะใช้อะไรก็แล้วแต่ นะอันนี้ผมขออนุญาตเป็น chatgpt.com หรือใครจะใช้แอปก็ได้นะ บึ๊บเข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องดูแบบสดๆเลยนะครับ ว่าไอ้เจ้าตัวโครงสร้างวิดีโอที่ผมเขียนมาใช้แล้วมันจะเป็นอย่างไรนะ ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็วางลงไปเลยครับผมบึ้ม นี่เห็นไหมครับ นะปุ๊บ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 อันนี้นะครับผม อย่าลืมตรงนี้ก็คือ ต้องกำหนดก่อนนะว่าจะให้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้ผมขอเป็นเรื่องเล่าสยองขวัญดีกว่า นี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ตามนี้เลยนะ และที่เหลือก็ขอตามนี้เลยนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้อย่าลืมนะมาจาก Google Translate เมื่อกี้นี้ ชื่อตัวละครจ๋านั่นเอง แล้วกดรันได้เลยนะครับบึ๊บ นะเดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวช่วงที่ผมทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยในขั้นตอนการสร้างภาพนะเดี๋ยวผมจะใช้ AI สร้างภาพที่ฟรีด้วย แล้ววันหนึ่งนะครับผมสร้างได้โอ้โหไปดูเว็บบอร์ดของเมืองนอกมาเขาบอกว่าได้ประมาณถึง 1,500 รูปเลยเยอะมากๆเลยแล้วสร้างได้เร็วด้วยนะครับก็คือ Google AI Studio เดี๋ยวผมจะแนะนำเจ้าตัวนั้นในการสร้างภาพนะ นะวันนี้ได้ลองแบบว่าเต็มๆนะปกติผมจะไปใช้โรนัลโดแต่วันนี้จะไม่เอาเพราะว่า Google AI Studio เนี่ย มันสร้างได้เยอะนะในส่วนของฟรีแล้วก็สร้างได้ไวด้วยนะครับเห็นไหมครับพี่น้องตัวนี้มาแล้วนะตรงนี้นะปึ๊บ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 ตัวนี้มาหมดแล้วเห็นไหม ก็คือเนื้อหาของเราก็จะมาเป็นทีละบรรทัดตามที่เรากำหนดนั่นเองนะครับแบบนี้นะ พอดีผมกำหนด5นาทีไงก็เลยบรรทัดอาจจะเยอะนิดหนึ่ง นะต่อมาครับผมต่อมาก็คือ เมื่อเราได้ทำการสั่งให้ ChatGPT เขียนบทมาเรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปใช้โครงสร้างวิดีโออีกหนึ่งโครงสร้างในการที่จะสร้างคำสั่งสร้างภาพขึ้นมา แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับผมพี่น้องท่านไหนที่เป็นมือใหม่ยังไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดีหรือทำช่องแล้วไม่เติบโตสักทีไม่มีรายได้สักทีจะทำยังไงดีผมได้รวบรวมความรู้และก็ประสบการณ์ทั้งหมด15 ปีในการทำ YouTube นะครับมาเล่าให้พี่น้องฟังแล้วนะจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกอีกต่อไป นะท่านไหนสนใจอย่างไรนะครับผมอีบุ๊กอันนี้ต้องบอกก่อนนะพี่น้องอันนี้มีค่าใช้จ่ายนะก็ทักมาได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า @เสก YouTube นั่นเองนะครับแต่อีบุ๊กที่เกี่ยวกับในคลิปนี้นะตอนเริ่มต้นที่ผมบอกอันนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายนะทักมาได้เลยนะครับผมตัวนี้นะอ้าวไปดูกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคัดลอกก่อนดีกว่านะ ไปคัดลอกก่อน คำสั่งอันนี้ของผมอยู่ไหนเอ่ยบึ๊บ นี่นะครับผมก็เตรียมไว้แล้วนะ อย่าลืมนะครับพี่น้องท่านไหนขี้เกียจพิมพ์เองอย่างไรก็ทักมาคุยกับผมที่ไลน์ได้นะ เดี๋ยวผมจะได้ส่งให้เลยนะครับ คัดลอกเลยนะบึ้ม อ้าวเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็คือไปที่ Chat GPT ตรงนี้นะแล้วเราก็วางลงไปต่อได้เลยนะครับปึ๊บนี่วางต่อได้เลยนะ แป๊บแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราแก้หมดแล้วนะ เป็นจ๋าเป็นไอ้นี่หมดแล้วรายละเอียดตรงกันหมดแล้ว กดรันได้เลยบึ้ม นะตรงนี้นะครับผมก็ให้ระบบเนี่ยทำการสร้างคำสั่งสร้างภาพมาทีละบรรทัดนะครับพี่น้อง นะผมจะไม่ให้กำหนดเนี่ยไม่ได้ให้ระบบสร้างทีเดียวเนี่ย24 บรรทัดเลยแบบนี้ผมว่าไม่ work นะ เพราะว่า ถ้ามีรายละเอียดที่เยอะหรือมีข้อมูลที่เยอะแล้วเนี่ยจะทำให้แต่ละบรรทัดเนี่ยมันจะสร้างออกมามันไม่ค่อยละเอียด นะเพราะว่ามันก็ไม่อยากจะทำงานเยอะนั่นเองก็พูดตรงๆเลยนั่นแหละนะเอาทีละบรรทัดแจ๋วกว่านะไล่ทีละบรรทัดทีละบรรทัดไปเรื่อยๆ แบบนี้เนี่ยเราจะได้คำสั่งสร้างภาพที่มันจะค่อนข้างละเอียดนะครับผมนี่ โอเคเห็นไหมครับตรงนี้นะแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ พอจะอ่านภาษาอังกฤษได้ เราจะแก้ไขอย่างไรเราก็เติมลงไปเองได้เลยนะตรงนี้นะ หรือจะทำตามที่เขาบอกก็ได้นะครับผมบอกว่าเนี่ยถ้าต้องการฉากหลังเป็นโรงเรียนเราก็บอกได้นะว่าต้องการฉากหลังเป็นโรงเรียน ต้องการแสงแดดยามเย็นบรรยากาศป่าละเมาะโอ้โหนะเราก็บอกได้ทั้งหมดเลยนะ แต่ผมขอเอาตัวนี้ของเขาเลยดีกว่านะครับบึ้ม เอาของเขาตัวนี้ไปใช้เลยแล้วกันนะ กดคัดลอกเลยนะต่อมาครับผมต่อมาก็คือ เมื่อ เราคัดลอกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับนะเราก็ไปใช้ AI ในการสร้างภาพตัวหนึ่งที่มันฟรีด้วย นะและที่สำคัญก็คือว่าวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหสร้างได้แบบว่าเยอะมากๆนะผมไปหาข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่าได้วันละถึงประมาณ 1,500 รูปเลยโอ้โหแจ๋วมาก นะ AI ตัวนี้ก็ชื่อว่า Google AI Studio นั่นเองนะครับ นะตรงนี้เราก็เข้าไปได้เลยนะจากเว็บนี้นะ aistudio.google.com กดเข้าไปเลยครับผมบึ้ม แล้วตรงนี้พี่น้องก็ล็อกอินเอาที่สะดวกเลยนะ จะล็อกอินผ่าน Gmail ไหนอย่างไร เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนไปเลยครับผม ทางด้านขวาสุดนี่ Image Generation นั่นเองบึ้มกดเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะครับพี่น้องตรงนี้เราก็นี่ ลบตรงนี้ทิ้งไป เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอาเจ้าตัวรายละเอียดของเราตรงนี้นั่นแหละครับ ตรงนี้นะ ใส่ลงไปแทน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับพี่น้องว่า ผลที่ได้นะในการสร้างภาพจะเป็นอย่างไรครับผมบึ๊บไปดูกันเลยนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับผมนี่ มาแล้วนะ ผมก็ไม่รู้นะครับผมว่า เจ้าตัวละครหน้าตามันจะคล้ายกันอย่างไรโอเคมาแล้วนะครับพี่น้องตรงนี้นะ นี่มาแล้วผมกดให้ดูก่อนนะจะได้เห็นภาพใหญ่ๆอุ้ยแป๊บนึงนะพี่น้อง พอดี เขาเรียกว่าอะไรนะกดเข้าไปแล้วมันนะครับผมอ้าวมาแล้วนี่นะพี่น้องเห็นไหม นี่ผมซูมให้ดูนะเดี๋ยวดูว่าหน้าตาจะใกล้เคียงกันหรือเปล่า ก็กำหนดตรงตามสเปคที่ผมไม่นี่เลยนะก็คือ ชื่อจ๋านะครับหุ่นจ้ำม่ำใส่แว่นผมสั้นเสื้อสีส้มกางเกงยีนสีน้ำเงินรองเท้าผ้าใบสีขาวนั่นเอง โอเคนะต่อมาครับผมแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องไอ้เจ้าตัว AI ตัวนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันเพิ่งออกมาได้ยังไม่นานนะ ในเรื่องของการกำหนดขนาดภาพเนี่ย ผมลองดูแล้วเนี่ยมันยังงงๆอยู่นะ คือมันก็สร้างภาพเขาเรียกว่าอะไรนะบางทีก็เป็นแนวตั้งบางทีก็เป็นแนวนอนซึ่งตัวนี้เราก็สามารถใช้ AI ไปทำการขยายภาพต่อได้นะตรงนี้นะ แต่ผมจะให้พี่น้องดูถึงว่าเราสามารถใช้ AI ฟรีในการสร้างภาพแล้วก็หน้าตาที่มันคล้ายกันได้ นะครับโอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะไปที่เจ้าตัวนี่เหมือนเดิมเลยนะครับ อ้าว ChatGPT อยู่ไซส์วะเนี่ย นี่นะครับผมปุ๊บมาแล้ว นะพี่น้องก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับโดยที่ ต่อไปเราก็บอกว่าขอบรรทัดที่2นั่นเอง บรรทัดที่2นะครับผม นี่โอเคครับผมปุ๊บ2ครับ เอาแค่นี้เลยสั้นๆเลย ปุ๊บรันเลยครับผมปุ๊บ แล้วเราก็จะเอาคำสั่งมาใช้งานนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าหน้าตาตัวละครมันจะคล้ายกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับผมจะบรรทัดไหนก็แล้วแต่คำสั่งสร้างภาพนะมันจะต้องมีคำว่า a chubby Thai teenage ตรงนี้ทุกๆคำสั่ง เพราะว่าอันนี้ก็คือหลักการของผมนั่นเองที่จะทำให้หน้าตาตัวละครคล้ายกันไม่ว่าเราจะใช้ AI ตัวไหนมันก็จะคล้ายกันนั่นเองเพราะว่าเรากำหนดแบบละเอียดแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตคัดลอกก่อนไอ้ยะ นี่ พี่น้องมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะหน้าแตกหรือเปล่า โอเคครับผมเสร็จแล้วตรงนี้ไปที่ AI Studio เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่จากรูปแรกนะเดี๋ยวมาดูรูป2กันดีกว่าครับผม ปึ๊บใส่เข้าไปเลยแล้วก็รันเลยนะ แป๊บเข้ามาดูครับผมว่าจะเป็นอย่างไร นี่ นะครับระบบก็ทำงานค่อนข้างเร็วนะครับพี่น้องอุ้ยเนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้ว นะปึ๊บตอนนี้ระบบอ้าวพี่น้องดูครับผมมาแล้ว เห็นไหม นี่นะครับผมก็คือรูปที่2พี่น้องลองเทียบดูนะนี่คือรูปที่2นะ นี่ กับรูปแรกนะครับนี่รูปแรกอยู่ซ้ายเอ่ยเห็นไหมพี่น้องหน้าตาใกล้เคียงกันไหม โอ้โหเรียกได้ว่าผมว่าก็ใช้ได้เลยนะนี่เห็นไหมครับผมรูปแรกนะ แล้วก็รูปที่2ครับผมพี่น้องดูซิเป็นไง เห็นไหมครับผมนี่แหละผมถึงบอกว่าให้พี่น้องเอาหลักการนี้เนี่ยไปใช้ได้กับ AI สร้างภาพทุกตัวเลยนะเราไม่ต้องเสียเงินเราไม่ต้อง Copy Seed อะไรใช้หลักการนี้เนี่ยหน้าตามันก็จะใกล้เคียงกัน แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับพี่น้องนะว่าถ้าพี่น้องอยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้มันหน้าตาคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆพยายามนะครับผมก็คือพยายามอย่าปิดหน้านี้นะสำหรับ Google AI Studio นะก็คือให้เราสั่งต่อไปเรื่อยๆตรงนี้นั่นเองนะถ้าพี่น้องไปปิดแล้วเนี่ยแล้วไปเปิดสิ่งที่เขาเรียกว่าไปเปิด session ใหม่แล้วเนี่ย นะครับผมเคยลองแล้วนะหน้าตามันก็จะผิดเพี้ยนไปนิดหนึ่ง นั่นเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็พยายามใช้คำสั่งสั่งสร้างไปเรื่อยๆให้เสร็จก่อน แล้วค่อยปิดหน้าจอนี้จะดีกว่านะก็คือปิดหน้าเว็บนี้นั่นแหละ นะเพราะว่าถ้ามันคนละ session กันบางทีระบบมันอาจจะมีการผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อยนั่นเอง โอเคพี่น้องพอ get นะครับผมในส่วนของการใช้ AI สร้างภาพฟรีสร้างหน้าตาตัวละครที่คล้ายกันนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่น้องท่านไหนที่อยากจะซื้อของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ นะโดยที่ทั้งอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยผมก็ขออนุญาตฝาก ซาลาเปา plant-based ควงตะหลิวเอ้ยคุณล้วงควงตะหลิวก่อนสิแม่ยังไม่ได้คุณล้วงเลยควงแล้วนะครับของพี่สาวผมเองนะเรียกได้ว่าอร่อยและก็ดีต่อสุขภาพด้วยเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์เลย สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่ามีแต่ธัญพืช กับธรรมชาติเน้นๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นถั่วลูกไก่เห็ดเม็ดบัวแมคคาเดเมียแอลมอนด์ช็อกโกแลตฟักทองญี่ปุ่นมันโถผักชีลาวและตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีมูลค่า490 บาทเลยตรงนี้ นะก็ทักไปได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่าแอดแกลนมาล้วงได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับนะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมอย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยทำ เพราะความสำเร็จนะครับผมมันไม่เคยรอความสมบูรณ์แบบนั่นเอง นะถ้าเราเรียนรู้อะไรไปแล้วเนี่ยอยากจะสำเร็จเราก็ต้องทดลองทำไปก่อน ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับการทำแรกๆเนี่ยเป็นไงครับ นะมันก็จะไม่ค่อยดีหรอกเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราทำบ่อยๆซ้ำเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนั่นเองนะท่านไหนที่ยังไม่ผ่านกฎยังไม่มีรายได้อย่างไรผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมเพราะว่าเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะ มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด